สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ ความเชื่อความศรัทธาวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์มาแนะนำนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังอีกรูปหนึ่งนะครับ แห่งเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นเหรียญมหาลาภนะครับ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จัดสร้าง จำนวนการสร้างก็น้อยมากนะครับ สามร้อยเหรียญนะครับ ส่องดูเนื้อนะครับ สวยงามซึ้งตา นะครับ มองดูแล้วไม่เบื่อนะครับ สภาพสวยนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับผม ด้านหน้าเหรียญก็จะมีเขียนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ หลวงพ่อพรหมก็ นั่งสมาธินะครับ สังกติสวยงามครับ จีวงจีวรนะครับ สวยงาม จมูกคมนะครับ เหรียญสวยนะครับ พบเจอน้อยมากนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับ มหาลาภนะครับ เหรียญมหาลาภเนื้อเงินนะครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับ เลขห้าอยู่ตรงด้านหลังนะครับของเหรียญนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ อักขระข้างบนยันข้างบนนะครับ บนบนเลขห้านะครับ ข้างล่างเขียนเป็นเหรียญมหาลาภนะครับ ส่วนด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทรงกลมนะครับ สวยงามครับ ผิวเสี้ยนนะครับ สวยงามครับ อายุนะครับ ผิวพรรณอายุธรรมชาติดูดีครับผม ชื่อรุ่นดีด้วยนะครับ รุ่นมหาลาภปลุกเสกเสาห้า สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยครับ มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองนะครับผม ทำอะไรก็ดีหมดครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ครบเครื่องนะครับผม ชื่อรุ่นก็ดูดีครับ ท่านก็เป็นพระปฏิบัติดีนะครับ ปฏิบัติชอบครับ มีลูกศิษย์ศรัทธานับถือทั่วประเทศนะครับผม คนที่ศรัทธานะครับ มีความเชื่อความศรัทธานะครับ บูชาและเกิดสิริมงคลนะครับผม แก่ตนและคนครอบครัวและคนรอบข้างนะครับผม ตามที่ผมได้ถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ติดตามสารวัตรอภัยวรดิถีไปนะครับ ท่านบอกว่าหลวงพ่อพรหมปลุกเสกเดียวนะครับผม ไม่ต้องไปนิมนต์พระเกจิอาจารย์ใดมาร่วมปลุกเสกนะครับผม แสดงว่าท่านมั่นใจนะครับ มั่นใจในตัวท่านนะครับผม รุ่นนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ หาพบเจอได้น้อยมากนะครับผม เนื้อเงินสร้างแค่ประมาณสามร้อยเหรียญนะครับผม เหรียญยังสวยนะครับสวย ครับ ผิวพรรณดูดีครับผมดูดีมากเลยครับเนื้อเงินเนี่ย หายากครับหายาก สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะ ขอเผยแผ่ บารมีครูบาอาจารย์นะครับ ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พระคาถาประจำตัวท่านนะครับ พระคาถาหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผม ขอเผยแผ่บารมีท่านนะครับ ปิดปากกั้นหายใจนะครับผม ตั้งนะโมสามจบนะครับผม และท่องคำว่า นะมะพะทะนะครับสามจบนะครับผม แล้วก็เราปรารถนาสิ่งใดนะครับสิ่งที่เป็นไปได้นะครับสิ่งที่ดีงามนะครับ ก็แล้วสุดแท้แต่เรานะครับผม ก็ถือว่าโชคดีเป็นบุญวาสนาที่ได้เผยแผ่บารมีนะครับพระคาถาของท่านนะครับ ถ้าพบเจอแบบนี้นะครับขอแนะนำเลยเช่าบูชาได้เลยครับผม ถูกแพงอยู่ที่ความพอใจนะครับผม ท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้มีความสุขนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม